เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนเพียงน้อยสายน้องๆบัสกุสุขคนนะครับเพื่อนเพื่อนเนาะในช่วงยามเมื่อแรงค่ำๆนะครับเพื่อนเพื่อนเนาะสิมาพอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าช่วงบ่ายนะครับเมื่อนี้นะครับแอดบ่ได้ลงคลิปเนาะเพราะว่าแอดกติดธุระนะครับเพื่อนๆเนาะติดธุระนิดหน่อยนะครับผมกับบ่นิดหน่อยนะครับเมื่อนี้ก็เสียเงินไปหมื่นกว่าบาทนะครับเพื่อนๆเนาะ พาคุณพ่อไปหาหมอนะครับเพื่อนๆเนาะไปหาหมอนะครับเพราะว่า อ่าก็เป็นโรคที่ว่านะครับเนาะเพิ่นปวดหัวนะครับเนาะก็เลยไปนะครับเสียค่าหมอไปนะครับผมค่าสแกนสมองนะครับเพื่อนๆ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมก็ บ่เป็นหยังนะครับเพื่อนๆเนาะการเจ็บการป่วยนะครับคนก็เพิ่นก็อายุหลายแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะเอาก็บ่เป็นหยังนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาก็สินะครับผม มาเบิ่งเลขนะครับเพื่อนๆเนาะวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเพื่อนๆแล้วกาสีมาลงดับ ล่างนะครับเนาะดับสิบล่างหน่วยล่างให้เพื่อนๆนำนะครับผมในคลิปนี้นะครับเฮาสิมาพอกันค่ำๆนะครับเพื่อนๆเนาะไต่ไฟไปหากันนะครับเพื่อนๆไต่ไฟไปหากันเพราะว่ามันมืดนะครับเนาะมันมืดเนาะนะครับผมในช่วงยามมื้อแลงนะครับผมอยากแรงอยากง่ายเนาะนะครับเพื่อนๆนะครับผมกานะครับงัวข้วยเขาคอกระลักเนาะนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าลูกเต่ากระจองห้องแง่นะครับเพื่อนๆว้ายพระสันแอดเจ้าคือมาคำแถวสันว้ายนะครับผมมันยากแห้งนะครับเมื่อนี้เนาะไปธุระนะครับเพื่อนๆก็พาคุณพ่อไปหาหมอนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เฮาเสียเบิ่งเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเนาะสำหรับวิ่งล่างตัวเดียวนะครับในสูตรนี้เฮาใส่ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับก็คือในเลขตัวนี้นะครับ มันก็เดินต่อเนื่องนะครับเฮาเสียเบิ่งว่างวดนี้มันสิได้เป็นตัวไหนเพราะว่างวดที่ผ่านมามันได้หกนะครับเนาะที่เราตามล่าหาความจริงนั่นแหละนะครับเพื่อนๆตามล่าหาความจริงกะไปพ่อเลขหกพอดีนะครับเนาะนี่นะครับเลขสูตรนี้นะครับเดินนะครับงวดนี้นะครับเดินมาตั้งแต่งวดเจ็ดหาเนาะนะครับได้เจ็ดตัวเดียวนะครับตำแหน่งที่เราประมวลผลนะครับเพื่อนๆก็คือหลักแสนนะครับหลักหมื่นสองครั้งสอง สองเป็นสี่นะครับหลักสิบล่างหนึ่งครั้งเลขแปดแล้วก็หลักสิบครั้งที่สอง สามครั้งนะครับนะครับสามครั้งเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดได้เจ็ดนะครับบวกเก้าคงที่ตัวสุดท้ายนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็บวกกันเลยนะครับเก้าบวกสี่เป็นสาม สามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นเจ็ดนี่ครับได้เจ็ดตัวเดียวนะครับแล้วก็เจ็ดเข้าไปที่หลักสิบออกเจ็ดหานะครับงวดต่อมานี่นะครับได้ไปที่เลขหาเนาะแล้วก็เลขไปที่หลักสิบนะครับเข้าไปที่หลักสิบออกหาศูนย์เนาะนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับได้ที่เลขหนึ่งนะครับเนาะได้ที่เลขหนึ่งเข้าหลักสิบออกหนึ่งห้านะครับเพื่อนๆเลี้ยวกานะครับผมในงวดต่อมานี่นะครับเนาะก็ได้ไปที่เลขเจ็ดนะครับได้ไปที่เลขเจ็ดกะเข้าไปที่หลักสิบออกเจ็ดศูนย์นะครับนี่นะครับเพื่อนๆเนาะงวดล่าสุดนี้นะครับได้ไปที่เลขหกนี่นะครับออกไปที่หกสี่นะครับเพื่อนๆออกไปที่หกสี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะเลี้ยวผ่านที่นี่สำหรับงวดนี้นะครับเนาะสำหรับงวดนี้ได้ไปที่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆได้ไปที่ตัวนี้ได้ไปที่เลขเก้านะครับเนาะตำแหน่งที่มาประมวลผลก็คือหลักแสนนะครับเลขหนึ่งนะครับจับเลขหนึ่งมาเลยนะครับหลักหมื่นสองครั้งคือเลขสอง สอง สองเป็นสี่นะครับหลักสิบล่างคือเลขหกเอาเลขหกมานะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองคือเลขสามนะครับสาม สาม เก้าเอาเลขเก้ามาแล้วก็บวกเก้าคงที่ บวกกันมาเลยนะครับเก้าบวกสี่ เก้าบวกสี่ตีว้ายหนึ่งบวกสี่ หนึ่งบวกสี่เป็นห้านะครับห้าบวกหกเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกเก้าก็ได้เก้าเลยครับได้เก้านะครับงวดนี้ได้เก้านะครับเนาะได้เก้าตัวเดียวโคโลเลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับผมเลขเก้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะมันกานะครับเนาะมันชอบจะเข้าหลักสิบนะครับมันจะชอบเข้าหลักสิบนะครับแต่ว่านะครับผมในหลักสิบนั่นเลขสี่ยึดพื้นที่แล้วนะครับเพื่อนๆเลขสี่ยึดพื้นที่แล้วนี่นะครับห้องให้เพื่อนๆไปนี่นะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับเลขหกตัวนี้ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับแล้วกลางงวดนี้ได้เลขเก้าเฮากะให้ไปอยู่หลักหน่วยเพราะว่าเลขสี่นั่นยึดหลักสิบแล้วเพราะว่าเลขสี่นั่นเด่นมากนะครับเด่นในหลักสิบมากเลยนะครับเนาะนะครับผมเลขเก้านี่นะครับไม่ติดฝุ่นเลยนะครับอยู่ในหลักสิบนะครับแล้วก็หลักสิบของเราเป็นเลขคู่นะครับเพราะฉะนั้นเลขเก้าจะต้องไปอยู่หลักหน่วยนะครับเนาะแล้วก็เลขเก้าตัวนี้ไปชนนะครับไปชนนะครับเพื่อนๆเนาะไปชนหลักหน่วยของเราเพราะว่าหลักหน่วยล่างของเฮานั่นนะครับเพื่อนๆมันก็จับมาแล้วนะครับมันได้เลขเพียงสองตัวเท่านั้นก็คือสี่กับเก้านะครับเพื่อนๆสี่กับเก้า สองตัวนี่นะครับเนาะนี่นะครับมันก็ชนนี่นะครับเนาะชนสี่กับเก้านี่นะครับ นี่นะครับในหลักหน่วยนะครับอันนี้หลักหน่วยอย่างเดียวนะครับชนสี่กับเก้าเลขเก้ามาชนตรงนี้นะครับเนาะแล้วมันก็สิไปที่เลขเก้านะครับเพื่อนๆนี่ไปที่เลขเก้าเลี้ยวบานที่นี่อีกสูตรหนึ่งนะครับเพื่อนๆอีกสูตรหนึ่งนะครับเฮากระจับให้ไปที่ที่เก้าเนาะแล้วบานอีกสูตรหนึ่งนะครับในงวดที่ผ่านมามันได้สี่นะครับงวดที่ผ่านมานั้นได้สี่เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งจังหน่อยนะครับในสูตรนี้นะครับเนาะนี่นะครับก็คือสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเลขตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียวเช่นเดียวกันนะครับเนาะนี่นะครับงวดนี้นะครับเนาะได้ออกมานี่นะครับมันเข้าที่หลักสิบนะครับเข้าที่หลักสิบออกแปดสามนะครับเนาะนี่นะครับออกแปดสามนะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่ตำแหน่งที่มาประมวลผลนะครับก็คือหลักแสนนะครับหลักแสนแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับเนาะนี่นะครับหลักแสนคือสามหลักหน่วยบนก็คือสามนะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งคือเลขเจ็ดนะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองคือเลขศูนย์แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สามคือเลขสี่นะครับบวกหนึ่งคงที่บวกกันไปเลยนะครับเนาะสามบวกสามเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดได้แปดนะครับเพื่อนเนาะได้แปดนี่นะครับแปดไปที่หลักสิบออกแปดสามงวดนี้ได้เจ็ดนะครับเจ็ดไปที่หลักสิบออกเจ็ดห้านะครับเนาะนี่นะครับแล้วการนะครับงวดต่อมานี่นะครับได้ไปที่เลขห้านะครับเลขห้าเข้าไปที่หลักสิบนะครับเข้าไปที่หลักสิบนะครับออกไปที่ห้าศูนย์เนี่ยงวดต่อมานี่ได้เลขหนึ่งเลขหนึ่งเข้าที่หลักสิบนะครับเลขหนึ่งเข้าที่หลักสิบนะครับออกไปที่หนึ่งห้าแล้วงวดต่อมานะครับได้เลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดไปที่หลักสิบออกเจ็ดศูนย์นี่นะครับเนาะงวดนี้นะครับผมที่เฮาเอามาจับเทียบเนาะมันก็ได้เลขสี่นะครับมันได้เลขสี่เฮาเลยเอาเลขสี่เด่นสี่รองหกไอเด่นหกรองสี่นะครับในหลักสิบแต่ว่าหลักตัวนี้มันไปหลักหน่วยนะครับนี่นะครับมันออกหกสี่เนี่ยครับเนาะออกหกสี่แล้วสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆได้ไปที่เลขสามนะครับเนาะได้ไปที่เลขสามนะครับได้ไปที่เลขสามอย่างไรก็ดีนะครับเพื่อนๆเนาะอย่างไรก็ดีนะครับเลขนะครับเพื่อนๆเลขตัวนี้นะครับนี่นะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะ นี่คือแต้มรวมนะครับเพื่อนๆแต้มรวมตัวนี้นะครับมันชนสองสูตรมันชนมาที่สามกับเจ็ดนะครับแต้มสามกับแต้มเจ็ดนะครับเพื่อนๆแต้มสามกับแต้มเจ็ดแต้มเจ็ดตัวนี้ได้เลขสามนะครับแล้วอีกสูตรหนึ่งได้เลขเก้านะครับถ้าเลขสามกับเลขเก้านะครับสี่เก้านี่มันก็สิเข้าสามแต้มนะครับเนาะสี่เก้ามันเข้าสามแต้มแต่ว่าถ้าเป็นสี่สามตัวนี้นะครับเนาะสี่สามตัวนี้มันจะเข้าเจ็ดแต้มนี่นะครับเลขเก้ากับเลขสาม สองตัวนี้นะครับเราก็ให้ไปที่สี่คู่ที่สี่ สี่ สี่ หก สี่ เก้า สี่ สามเด่นไปที่สี่เก้านะครับเพราะว่าสี่เก้ามันชนตัวนี้นะครับชนตัวนี้นะครับเลขสามไม่มีอยู่ในหลักหน่วยแต่ว่ามันเข้าแต้มเขาเลยเป็นตัวกันนะครับเป็นตัวกันไว้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นตัวกันไว้เนาะนะครับสมสำหรับเลขเด่นล่างวิ่งล่างตัวเดียวของเรานี่นะครับเลขเก้าตัวนี้นะครับแต่ยังไรก็ดีนะครับมันก็ยังไม่หลุดมันก็เดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะในเลข สี่นั้นยึดพื้นที่แล้วนะครับเราค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าเลข สี่ในตัวนี้นะครับเพื่อนๆถ้า step นี้นะครับไม่พลาดนะครับไม่พลาดถ้า step นี้นะครับไม่พลาดแต่ว่าตัวนี้นะครับเพื่อนๆมันเป็นตัวข้างเคียงนะครับมันเป็นตัวข้างเคียงเพราะว่าอย่างนะครับเพราะว่านะครับเพื่อนๆเนาะมันมาชนเลขเก้าแค่นั้นเองนะครับมันมาชนเลขเก้าเลขเก้าที่ชนมาสี่กับเก้า สองตัวนี้นะครับชนกับสี่กับเก้าแล้วมาเลขเก้าตัวนี้มันบังเอิญนะครับมาชนเลขเก้าตัวนี้เราก็เลยมั่นใจไปอีกอย่างหนึ่งว่าเลขตัวนี้น่าจะไปหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆน่าจะไปหลักหน่วยแต่ว่านะครับเพื่อนๆก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเฮาสิกลับไว้จะห้าบาทสิบบาทก็เพราะเป็นอย่างนะครับสี่เก้าเก้าสี่นะครับเพราะว่าปกติเฮาซื้อเลขเฮากะกลับอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับสูตรของแอดนั่นนะครับเนาะ ข้อสำคัญของมันคือมันไม่เคยออกตัวกลับนะครับเพื่อนๆมันไม่เคยออกตัวกลับตั้งแต่นี่นะครับเนาะสูตรนี่นะครับเนาะเพื่อนๆสูตรนี่นะครับสูตรเจ้ามือสะอื้นนี่นะครับสูตรนี้คือเจ้ามือสะอื้นนะครับเนาะบานที่นี่นะครับเลขสูตรนี่มันเดินมาตั้งแต่ปีใหม่มกรานี่นะครับมันยังบ่ทันได้ออกตัวกลับจักเถี่ยนะครับเนาะ นี่นะครับคือหลักสิบนะครับนี่คือหลักสิบชนลงมานะครับเพื่อนๆชนลงมานี่ตั้งแต่ปีใหม่มกรานี่นะครับเลขสามมาหลักสิบเลขห้ามาหลักสิบเลขศูนย์มาหลักเก็บสิบเลขสามศูนย์มาหลักสิบเลขหนึ่งมาหลักสิบเลขห้ามาหลักสิบเลขศูนย์มาหลักสิบนะครับเพื่อนนี่นะครับในสูตรนี่นี่นะครับเลขศูนย์มาหลักสิบเลขศูนย์มาหลักสิบเลขเก้ามาหลักสิบเลขหกมาหลักสิบเลขห้ามาหลักสิบนะครับเลขหนึ่งมาหลักสิบเลขสี่มาหลักสิบเลขแปดมาหลักสิบนะครับแล้วก็เลขเจ็ดมาหลักสิบเลขห้ามาหลักสิบเลขหนึ่งมาหลักสิบและเลขเจ็ดมาหลักสิบงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะ เลขหกมาหลักสิบนี่นะครับเนาะ แล้วก็งวดนี่นะครับมันชนกันไปที่เนี่ยสอง สาม สี่ ห้า หกนี่นะครับสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับนี่คือมันชนนะครับนี่คือหลักสิบนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเขาจับคู่ขี้เขาจับไปที่นะครับเนาะนี่นะครับเขาจับตัวชนไหมเขาจับตัวชนในสูตรที่สองนะครับนี่นะครับสูตรที่สองนี่นะสอง สาม สี่ ห้า หกนี่ครับมันชนมาตัวนี้นะครับเนาะนี่ถ้าชนมาแบบนี้นะไม่เหลือนะครับไม่เหลือนี่นะมันชนมาแบบนี้นะครับเนาะเพราะว่าที่มันเข้าทุกงวดนั่นเองนะครับเนาะมันเข้าทุกงวดนี่นะครับแล้ววันที่นี่สำหรับหลักหน่วยนะครับเพื่อนเนาะหลักหน่วยนะครับมันกระเดินมาตั้งแต่ปีใหม่เช่นเดียวกันเพราะว่าเลขไม่เคยเอาตัวกลับนะครับนี่ศูนย์มาหลักหน่วยเจ็ดมาหลักหน่วยเจ็ดมาหลักหน่วยสามมาหลักหน่วยศูนย์มาหลักหน่วยแปดมาหลักหน่วยเก้ามาหลักหน่วยนะครับเนาะแล้วอันนี้ก็หกมาหลักหน่วยสองมาหลักหน่วยนะอันนี้ก็สองมาหลักหน่วยหนึ่งมาหลักหน่วยสามมาหลักหน่วยสี่มาหลักหน่วยสองมาหลักหน่วยสามมาหลักหน่วยนะครับเนาะนี่นะครับแล้วก็ ห้ามาหลักหน่วยศูนย์มาหลักหน่วยนะครับห้ามาหลักหน่วยศูนย์มาหลักหน่วยงวดล่าสุดนี่สี่นี่นะครับสี่นี่ครับมาหลักหน่วยมันชนกันไปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดนี่นะครับเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดนี่จับคู่แล้วงวดที่ผ่านมาบ่ซื้อจักคนนะครับเนาะซื้อแต่เลขเด่นนะครับทีมแขวเบิดนะครับเพื่อนเนาะนี่นะครับชุดจอมือเสือเอื้อนนี่เข้ามาอีกนะครับหกสี่นี่เลขสี่มางวดนี้นะครับสี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สี่ ห้า หก เจ็ด เก้านี่นะครับสี่ตัวชนสี่ตัวก็จะบอกเพื่อนๆนะครับว่า อันเอายี่สิบคู่นี่กับพ่อเพราะต้องเอาสามสิบหกคู่สามสิบหกคู่มันหลายพอเอายี่สิบคู่เนี่ยมันชนมากนี่ครับหลักหน่วยสี่ตัวหลักสิบ สิบห้าตัวเนาะนะครับเพื่อนๆไม่เคยออกตัวกลับแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับบอกกลับไว้กับบอกไปยังนะครับบอกกลับไว้ก็ไปยังจัดไปเลยนะครับสี่เก้านะครับเนาะลองสี่สามแล้วก็เบิ้ลสี่สี่เพราะว่าเป็นยังตีสัญจรเยอะนะครับเฮาต้องจัดกันไว้บนทางนะครับเพื่อนๆเนาะเลี้ยวบ้านที่นี่นะครับเพื่อนๆเฮาสิไปเบิงนะครับเนาะ เลขดับนะครับเอาอันนี้โอเคนะครับเนาะตัวนี้โอเคแล้วนี่คือวิ่งล่างสองสูตรนะครับสูตรนี้ได้เก้านะครับแล้วก็สูตรนี้ได้สามนะครับเนาะสามกับเก้านะครับที่เลขเก้าเพราะว่าชนหลักหน่วยนะครับเนาะเลขเก้าตัวนี้ชนหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่ต่อไปนะครับเฮาเสียเบิงเลขดับนะครับเพื่อนเนาะดับล่างนะครับเพื่อนๆดับล่างนะครับเลขดับล่างของเฮาอยู่ซ้ายบานที่นี้ นะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเฮาเสียเบิงหลักสิบก่อนนะครับนี่คือดับสิบล่างนะครับเพื่อนๆเลขดับตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนี่คือเลขดับสิบล่างนะครับในตำแหน่งที่เฮาประมวลผลนะครับตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆอาจจะงงนะครับบางคนอาจจะเบิ่งบ่เข้าใจนะครับหลักร้อยบวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบล่างบวกเจ็ดคงที่ได้เลขตัวเดียวนะครับเนาะนี่ครับหนึ่งบวกเก้าบวกเจ็ดนี่ครับหนึ่งบวกเก้าบวกเจ็ดนี่ครับหนึ่งบวกเก้าบวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับดับเจ็ดนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับเพื่อนๆสูตรที่สองเอาหลักสิบล่างนะครับบวกกันสองครั้งนะครับเนาะหลักสิบล่างบวกกันสองครั้งเก้าบวกเก้าแล้วก็ บวกสี่คงที่นะครับเพื่อนนี่นะครับเก้าบวกเก้าบวกสี่คงที่นี่นะครับเนาะตัวนี้นะครับหลักสิบล่างบวกกันสองครั้งนะครับเนาะเก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสองในสอง เจ็ดกับสองมันสิดับงวดละสองตัวเท่านี้มันบ่ดับหลายเนาะ ถ้ามันบ่ชนเลขเด่นของเราก็ถือว่าผ่านทะลุดับเจ็ดกับสองนะครับเลขสามมานะครับเนาะ นี่นะครับหลักสิบดับสามกับศูนย์เลขห้ามาดับเจ็ดกับสี่เลขศูนย์มาดับหกกับสี่เลขศูนย์มาดับห้ากับสี่เลขหนึ่งมาดับสี่กับหกเลขห้ามาดับหนึ่งกับสี่เลขศูนย์มาดับสามกับสี่เลขศูนย์มานะครับดับเจ็ดกับสี่เลขศูนย์มาดับแปดกับสี่เลขเก้ามานะครับเพื่อน นี่นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับดับสี่กับสองเนี่ยสี่กับสองเลขหกมาดับเจ็ดกับหกนะครับเจ็ดกับหกเลขห้ามาดับหกกับสี่เลขหนึ่งมาดับหกกับสามเลขสี่มาดับหกกับสองเลขแปดมาดับแปดกับศูนย์เลขเจ็ดมาดับหนึ่งกับแปดเลขห้ามาดับแปดกับสองเลขหนึ่งมานะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับดับเก้ากับหกเลขเจ็ดมางวดล่าสุดนี่นะครับดับห้ากับแปดเลขหกมานี่นะครับในหลักสิบนะครับเพื่อนๆสำหรับงวดนี้นะครับเนาะสำหรับงวดนี้ดับไปที่ ตัวนี้นะครับเนาะดับไปที่นี่นะครับศูนย์กับหกนะครับเนาะในหลักสิบดับศูนย์กับหกนะครับ ดับศูนย์กับหกนะครับเพื่อนๆในหลักสิบนะครับเนาะดับศูนย์นะครับกับ หกนะครับเพื่อนๆในหลักสิบนี้ดับศูนย์กับหกนะครับ นี่นะครับคือดับหลักสิบในงวดนี้ศูนย์ หกนะครับแล้ววันที่นี่สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆสำหรับหลักหน่วยนั่นนะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะที่แถวที่หนึ่งนี่แถวที่สองนะครับมันเหลือนะครับมันสุดเท่าเลยเอาเขียนต่อมาใส่ทั้งขางนี่นะครับนี่นะครับตั้งแต่มกรานะครับปีใหม่มกราดับเลขดับนะครับในตำแหน่งสูตรที่หนึ่งนะครับในหลักหน่วยนี่เนาะนะครับในหลักหน่วยนี้ในตำแหน่งนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งหลักร้อยนะครับหลักร้อยบนบวกหลักสิบล่างสองครั้งบวกสามคงที่นะครับได้เลขตัวเดียวโครนะครับเนาะได้เลขตัวเดียว นะครับ ได้เลขตัวเดียว นะครับเนาะนี่นะครับ แล้วบานที่สูตรที่สองนะครับหลักสิบหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับหลักหน่วยบนสองครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกสี่คงที่นี่ครับเก้าเก้าเป็นแปดนะครับหนึ่งอ่ะหนึ่งหลักร้อยนะครับเก้าเก้าเป็นแปดนะครับแล้วก็บวกสามคงที่เนี่ยหนึ่งแปดสามนี่นะครับหนึ่งแปดสามบวกกันได้สองนะครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าเก้าบวกสามเป็นสองเนาะดับสองนะครับเนาะในสูตรที่สองนี่นะครับ หลักหน่วยบนนะครับก็เลขเก้าเนาะตั้งแต่ปีใหม่ผมได้นะครับเก้าเก้าเป็นแปดนะครับแปดตัวนี้นะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างนะก็เลขสองเลขสองบวกสี่นะครับบวกสี่คงที่เนาะนะครับเพื่อนบวกสี่คงที่นะครับแล้ววานที่นี่นะครับเนาะ ดับสองกับสี่นะครับนะครับเพราะว่าแปดบวกสองเป็นศูนย์บวกสี่ได้สี่นะครับแปดสองกับสี่นะครับเลขศูนย์มานะครับในหลักหน่วยนะครับอันนี้ดับสองกับศูนย์เลขห้าเลขเจ็ดมาดับแปดกับห้าเลขเจ็ดมาดับสองกับหนึ่งเลขสามมาดับหนึ่งนะครับเลขศูนย์มาดับหนึ่งกับศูนย์เลขแปดมาดับสองกับศูนย์เลขเก้ามาดับเก้ากับเจ็ดเลขเก้าหกมาเลขหกมาเนาะดับสามกับสี่เลขสองมาดับสี่กับแปดเลขสองมานะครับดับเก้ากับศูนย์เลขหนึ่งมานะครับเพื่อนๆแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานี่กระดับไปที่เก้านะครับมันได้เก้าคือกันเนาะดับไปที่เก้านะครับแล้วก็เลขสามมานะครับเนาะดับเลขเจ็ดเลขสี่มาดับศูนย์กับหกเลขสองมาดับหกกับสองเลขสามมาดับหนึ่งกับสอง สองกับหนึ่งเลขห้ามาดับสี่กับห้าเลขศูนย์มาดับสองกับเก้าเลขหนึ่งเลขห้ามาดับหกกับหนึ่งเลขเจ็ดมาเลขศูนย์มาดับหกกับหนึ่งเลขศูนย์มาหลักดับแปดกับหกเลขสี่มานี่งวดล่าสุดนี่นะครับเนาะดับแปดกับหกเลขสี่มาในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนะครับแล้ววันที่นี่สำหรับงวดนี้นะครับเนาะ ในหลักหน่วยนะครับดับไปที่สอง กับหกนะครับเนาะ ดับไปที่สองกับหกนะครับเพื่อนๆสองกับหก นี่นะครับเนาะสองตัวนี้ดับสองกับหก นะครับ ในงวดในในหลักสิบนั่น นะครับในหลักสิบดับศูนย์กับหกเพราะฉะนั้นนะครับเลขหกดับหลักสิบหลักหน่วยเลยนะครับเนาะเลขหกดับหลักสิบหลักหน่วยนะครับเนาะอันนั้นได้สองกับหกนะครับสูตรหลักหน่วยได้สองกับหกสูตรหลักสิบได้ศูนย์กับหกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับคือเลขดับของเฮานะครับเพื่อนๆเนาะนี่คือเลขดับนะครับเพื่อนๆดับเอาอยู่นะครับ ตั้งแต่ปีใหม่มานะครับเนาะยังไม่หลุดเลยนะครับเพื่อนๆนี่คือเลขเด่นของเฮานะครับนี่คือเออนี่คือเลขดับนะครับเนาะเลขดับนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเลขนะครับ ถามมันดับไปแบบนี้นะครับก็จะตัดไปตัดมามันก็เหลือสี่ตัวเดียวนะครับเนี่ยตัดสองตัดแปดตัดนี่นะครับหลักสิบนี่นะครับเนาะนี่นะครับสองก็ไม่เด่นมานะครับในหลักสิบนะครับเพื่อนเนาะ นี่นะครับเนาะเพราะว่ามันชนเพียงเพียงสองสูตรเท่านั้นนะครับเลขสองชนสองสูตรนะครับแต่ว่าหลักสิบของเขานะมีสองนะเพราะว่าในชนมาในห้าตัวนี้นะครับสูตรเจ้ามือสะอื่นนี่มีสอง สาม สี่ ห้า หกแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆในเลขหกมันดับนะครับเลขหกมันดับมันก็สิเหลือสี่ตัวเดียวเพราะว่าเลขหารเป็นเลขคู่นะครับเป็นเลขคู่นะครับแต่ว่าเฮากันไว้โดยการที่เฮาซื้อชุดเต็มยี่สิบคู่นะครับยี่สิบคู่นี้นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเด่นไปที่เลขสี่นะครับ แล้วก็หลักหน่วยเฮาที่เลขเก้านะครับเนาะเพราะว่ามันเข้าแต้มสามนะครับเลขเก้าเข้าแต้มสามแล้วก็ชนมานะครับเนาะเลขเก้ามันชนมาเพราะว่ามันชนในหลักหน่วยนะครับเนาะนี่นะครับชนมาในหลักหน่วยตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเลขเก้าชนมาในหลักหน่วยตัวนี้นะครับ นี่ครับชนเลขเก้านะครับเลขเก้าชนสองสูตรนะครับแล้วก็เลขเก้าก็มาชนตัวนี้อีกนะครับชนเลขเก้าตัวนี้อีกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมมันกสิเด่นไปที่เลขเก้าตัวนี้นะครับเนาะเราก็จะให้ไปที่สี่เก้านะครับเนาะนี่นะครับเนาะสี่เก้านะครับเพื่อนๆนี่นะครับไปแบบนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้นะครับเนาะให้เป็นตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสีระบายสีนะครับเออเรามีสีนะครับเรามีสี นะครับ เฮาสีใส่ สีชมพูไปเลยเนาะสีชมพูนะครับเพื่อนเนาะเนี่ยสีชมพูนะครับนี่สีชมพูหวานแหววเลยนะครับเนาะ หวานแหววเลยสีชมพูนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเนาะ ไปที่สี่เก้านะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับนะครับเท่ากับระบายสีไปที่หนึ่งแล้วล่ะนี่นะครับเนาะที่เอาระบายสีให้เพื่อนๆนะครับในสรุปเลขล่างนะครับผมสรุปเลขล่างโค้งสุดท้ายนะครับเออเลขล่างนะครับเดี๋ยวเฮาก็จังคอยสิมาลงโค้งสุดท้ายนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเนาะนะครับผมจังไหนก็ดีนะครับเพื่อนๆในเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ถามมานะครับว่าเอาเลขตัวนี้ให้แน่ว่าซั่นมาเลขตัวนี้ให้แน่เลขอันดับว่าซั่นนี่นะครับดับนะครับดับไปที่ศูนย์กับหกเรื่องวันนี้นะครับในหลักสิบนะครับนี่นะครับหลักสิบนะครับในศูนย์กับหกนะครับนี่คือสูตรนะครับเนาะนี่คือสูตรนะครับเพื่อนเนาะสำหรับหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆสำหรับหลักหน่วยนั้นมันก็ดับไปที่นะครับ นี่นะครับตัวนี้เนาะดับไปที่หกกับสองนะครับ ดับไปที่หกกับสองในหลักหน่วยนะครับแล้วก็นี่นะครับเนาะสูตรนี่คือสูตรนะครับสูตรดับนะครับเพื่อนๆดับหลักสิบหน่วยนะครับเพื่อนๆเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะในคลิปนี้เราเข้าก็เอาเลขดับมาให้เพื่อนๆนะครับเอาเลขดับมาให้เพื่อนๆนะครับเนาะแล้วก็เลขวิ่งล่างตัวเดียวนะครับเนาะวิ่งล่างตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับในได้เลขเก้านะครับงวดนี้ได้เลขเก้านะครับวิ่งล่างตัวเดียวเดินยาวมานี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับเลขสี่ ห้า หกสูตรเอสี่ ห้า หกงวดกำลังดีนะครับเพื่อนๆได้เลขเก้านะครับเนาะแต่ว่าเขามักสิเขาหลักสิบแต่ยังไรก็ดีนะครับเนาะเลขสี่ยึดพื้นที่แล้วนั่นเองครับเฮาก็เลยให้เลขเก้านี่ไปอยู่หลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะไปอยู่หลักหน่วยนะครับ นะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆกามาทักทายเพื่อนๆย่ามเมื่อแรงค่ำๆมืดๆนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแมทกสีเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อนะครับเพื่อนๆเพราะว่านะครับเดี๋ยวเฮาจังคอยสิมา สรุปเลขบนนะครับโค้งสุดท้ายเนาะมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้วเด้นะครับเนาะมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วนะครับเพื่อนๆแม่นบ่ล่ะฮึเออมื้อนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบหกนะครับเนาะวันเสาร์ที่ยี่สิบหกนะครับเพื่อนๆกะใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาแล้วเด้นะครับเพื่อนๆจังไหนกะขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับโชคดีโชคหมานรับรวยไปน้ำกันนะครับเลขของเฮาต้องมาแน่ๆนะครับมาแน่นอนนะครับเพื่อนๆมาแน่ๆคิดว่านะครับคิดว่าคิดว่ามาแน่ๆนะครับเพราะว่าเลขเด่นมันมันเด่นนะครับขนาดเลขหกเฮายังบ่จับคักซ้ำนี่เลยนะครับเนาะ เฮาบ่จับคักซ้ำนี่นะครับเลขหกแต่ว่ามันก็ชนมาหลายสูตรอยู่แต่ว่าเฮากะนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็บ่ชนหลายปั่นนี่นะครับมันบ่ซ้ำเลขสี่นะครับในงวดที่ผ่านมานั่นได้เลขหกนะครับมันก็ชนไปบางบางบางสูตรแต่ว่านะครับเฮายึดหลักตัวนี้นะครับเรายึดหลักตัวนี้นะครับในเลขเด่นนะครับในเลขเด่นเรายึดหลักตัวนี้ตัวที่เป็นชนมาสี่สูตรนี้นะครับเนาะชนมาห้าสูตรนี้ชนมาห้าสูตรนะครับเนาะตัวที่ชนมาห้าสูตรนี้เฮาก็สิยึดหลักตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับเนาะเพื่อนเนาะนี่ครับ ห้าสูตรนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่เฮายึดหลักหาสูตรนี้นะครับเนาะถ้าตัวนี้มาแบบนี้มาแน่มาเคยมานะครับบ่เคยพลาดนะครับ ไม่เคยพลาดถ้ามาแบบนี้นะครับส่วนมาก นอกจากว่ามันสีมาหาโตนะครับ สูตรนี้บ่มาสูตรนี้บ่มามาสองสูตรสามสูตรนั่นสินะครับเนาะแบบนั้นนะไม่มานะครับเนาะเสี่ยงหลายนะครับแต่ว่าขันมาแบบนี้แล้วมักจะไม่พลาดนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆแอดกระเสียวไว้เพียงซ้ำนี่เด้อนะครับเพื่อนๆเนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมอยู่ดีมีแห้งเข้มแดงอองตองคือเก่าเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดกระเสียเอาไว้เพียงซ้ำนี้ย่ำแรงนะครับเพื่อนๆเนาะมันก็ยากแรงยากง่ายจักน้อยนะครับผมย่ำช่วงหัวค่ำนะครับเนาะเอาจังใดกับตอนเล็กๆนะครับเนาะก่อนจะนอนนะครับจังค่อยเบิ่งก็ได้เนาะ <laughs> นะครับเพื่อนๆเอาขอบคุณเพื่อนๆหลายๆนะครับผมที่เป็นกำลังใจนะครับผมเป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม หนึ่งแสน subscribe ก็ผ่านไปนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆหลายๆนะครับถ้าบ่มีเพื่อนๆก้าบ่ได้นะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆบ่มีแนวไหนสิตอบแทนนะครับเพื่อนๆเนาะมีตั้งแต่ตัวเลขนี่แหละนะครับเพื่อนๆแอดกสิพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆนะครับโชคดีนะครับเนาะสูตรใดดีสูตรใดเด่นสูตรใดเดินดีเดินยาวนะครับสูตรใดที่มันคาดว่าน่าสิเป็นแอดกสินำเสนอให้เพื่อนๆนะครับเพื่อให้มันเป็นที่ให้มันอ่าบ่ให้มันให้มันเป็นมี ก็คือว่าให้มันมีความ น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับเพื่อนๆเนาะแอดก็บอกว่าถึกแล้วนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เอสพีเพียงสำนีเด้อนะครับเพื่อนๆก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่ดีมีแรงแก้มแดงตรงนะครับผมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบิดสู่อย่างนะครับเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนไม้นะครับผมบุญใดๆกระทำแล้วบุญนั้นจงอุ้มสู้อยู่ทรงเพื่อนๆทุกคนให้ตลอดปลอดภัยจากพยันตรายใดๆทั้งปวงนะครับผมมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเพื่อนๆเนาะเอาเอสเเอาไว้เพียงซ้ำนี้กสิลาไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะสวัสดีครับ